สำหรับใครที่เป็นมือใหม่นะครับกำลังคิดจะเริ่มสะสมโมเดล figure แล้วยังไม่มั่นใจหรือยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะสะสมของแท้หรือว่าเล่นของก๊อปดี คลิปนี้อย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับผมหนุ่มจากหมูยอ Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ การเลือกซื้อโมเดลของแท้หรือว่าของก๊อปดี นะครับหลายคนยังลังเลใจอยู่ว่าเอ๊ะเราจะซื้อตัวพวกโมเดล figure ที่เป็น action figure ของแท้เนี่ย ราคามันแพงกว่าพวกตัวของก๊อปอยู่ประมาณสัก3เท่านะครับซึ่งพวกของแท้เนี่ยนะครับ ราคาเนี่ยจะอยู่ประมาณสักประมาณพันปลายๆ 1,900 1,800จนถึง 2,000 ถึง 3-4,000 ขึ้นไปก็มีนะครับในขณะที่ตัวพวกฝั่งของก๊อปเนี่ย มันราคาอยู่แค่ประมาณ 400-500 บาท 600-700 เต็มที่นะครับราคาแตกต่างกันประมาณถึง3เท่าตัว เราน่าจะเลือกฝั่งไหนหรือว่าเล่นฝั่งไหน มาเจาะกันทีละประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ เรื่องของราคาแตกต่างกันถึง3เท่า ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่ติดปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับเลือกซื้อของแท้ไปเลยครับจบแน่นอน ส่วนในเรื่องของคุณภาพงานนะครับของแท้เนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีลิขสิทธิ์เพราะฉะนั้นสินค้าพวกนี้จะถูกคัดและก็ผ่าน QC ในการตรวจสอบคุณภาพของงานก่อนที่จะผลิตออกมาในแต่ละชิ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสัดส่วนของสินค้านะครับสเกลของตัวโมเดลนะครับรูปแบบต่างๆคุณภาพของมันเนี่ยมันจะเป๊ะ นะครับได้มาตรฐานมากกว่าซึ่งปัญหาของตัวของก๊อปเนี่ย มักจะเจอในเรื่องของสัดส่วนผิดเพี้ยนนะครับบางตัวหน้ายาวเกินไปบางตัว ใบหน้าตำแหน่งลูกตาตำแหน่งจมูกปากมันมีผิดเพี้ยนตำแหน่งซึ่งทำให้มันดูผิดปกติไป นะครับ ในส่วนของวัตถุดิบนะครับวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเนี่ยถ้าตัวโมเดลของแท้เนี่ยพลาสติกที่ใช้ในการผลิตนะครับมันจะเป็นพลาสติกที่มีคุณภาพเนื้อดี นะครับจับแล้วเนียนมือ นะครับไม่ว่าจะเป็น body ตัวข้อต่อต่างๆเนี่ย ตัวพลาสติกที่ใช้เนี่ยมีความแข็งแรง นะครับหรือบางตัวเนี่ยจะมีการใช้พลาสติกที่มีส่วนผสมที่เป็นโลหะผสมเข้าไปด้วยนะครับหรือเรียกกันในกลุ่มว่าเป็น งาน die cast นะครับซึ่งมันมีทั้งพลาสติกและก็ตัวโลหะผสมลงไปในเนื้อพลาสติกทำให้มันมีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับในการจะใช้งานส่วนไอ้เจ้าตัวฝ่ายของก๊อปเนี่ย วัตถุดิบที่ใช้เนี่ยพลาสติกมันจะมีความก้องแก๊งกว่าเยอะ นะครับ เรียกว่าพลาสติก เนื้องานของมันเนี่ยมันจะเหมือน เหมือนขันพลาสติกเลยก็ได้นะครับพวกขันพลาสติกที่เราใช้งานกันเนี่ย เนื้อพลาสติกบางตัวเป็นแบบนั้นเลย ในเรื่องของข้อต่อนะครับข้อต่อโมเดล figure ถ้าเป็นของแท้เนี่ยข้อต่อมันจะมีความแน่นนะครับเวลาขยับหมุน จัดท่าเนี่ยมันจะอยู่เลยนะครับจัดท่าไหนอยู่ท่านั้นไว้ง่ายนะครับไม่ว่าจะงอเข่าดัดท่าไหนท่าเตะท่างอ มันสามารถค้างอยู่ในตำแหน่งนั้นได้เลยเพราะมันมีความแน่นความแข็งแรงแล้วก็ข้อต่อมีความเหนียวแน่นกว่านะครับซึ่งมันช่วยให้เราจัดท่าโมเดล figure ได้ง่าย นะครับในขณะที่ ถ้าเป็น งานก๊อปนะครับข้อต่อมันจะนิ่มมากมันจะหลวม มันจะก้องแก๊งมากนะครับเนี่ย มันจะไม่ค่อยจะอยู่ท่าในการจะจัดท่านะครับเพราะฉะนั้นข้อต่อก็จะหลวมมากๆบางทีจัดท่ายืนไม่ได้ก็มีนะครับบางตัวยืนแล้วล้มยืนแล้วล้มเลยก็เป็น นะครับเรื่องข้อต่อเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่ของงานก๊อปอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราจะต้องพูดถึงก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ที่ให้มานะครับซึ่งโมเดลของแท้เนี่ยเวลาเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวโมเดลแล้วก็มีอุปกรณ์เสริม นะครับอาจจะเป็นพวกกระเป๋าเป้มีกล้องมีอุปกรณ์มือให้เปลี่ยน นะครับมีแขนให้เปลี่ยนขาให้เปลี่ยนมีใบหน้าให้เปลี่ยน ซึ่งถ้าเป็นของแท้เนี่ยอุปกรณ์พวกนี้มันจะมีการผ่าน QC มันก็มาให้เราครบแต่ในขณะที่สินค้าถ้าเป็นฝ่ายก๊อปเนี่ย ของก๊อปบางทีมาเนี่ยจะเจอปัญหาว่าของให้มาไม่ครบนะครับบางทีขาด มือให้มาไม่ครบอุปกรณ์ของแถมในกล่องควรจะมีไม่มีมาให้เลยก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่เราจะต้องรู้ ในเรื่องของการลงสีงานนะครับสีของโมเดลที่เป็นของแท้เนี่ยมันจะมีการลงสีที่คม นะครับสีมันจะถูกลงมาอย่างละเอียดกว่าเพราะฉะนั้นใบหน้านะครับสีขอบตาสีจมูกปากต่างๆพวกนี้เนี่ยมันจะถูก ลงสีมาอย่างละเอียดแล้วก็มีความเนียนมือมีความคม นะครับสีมันจะไม่เป็นเม็ดๆนะครับในขณะที่โมเดล figure ที่เป็นฝ่ายของก๊อปเนี่ยนะครับสีมันจะเลอะๆหน่อยบางทีมันจะไม่ตรงบางทีมันจะเลอะออกขอบนะครับลูกตาหรือว่าริมฝีปากสีมันอาจจะเป็นเม็ดๆมาให้นะครับผิวไม่เรียบสีไม่เรียบเนี่ยคือจุดที่เราจะต้องชั่งใจ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีผลต่อการตัดสินใจซื้อนั่นก็คือเรื่องของมูลค่าของตัวของเล่น นะครับซึ่งมูลค่าของเล่นเนี่ยไอ้เจ้าตัวโมเดล figure ที่เป็นของแท้นะครับ บางตัวยิ่งเก็บราคายิ่งแพง นะครับ แม้ว่าหลายๆตัวเราเก็บราคามันไม่ขึ้นหรือราคาลดลงบ้างมันก็มีนะครับแต่ไอ้เจ้าโมเดล figure หลายตัวเนี่ยมันดันกลายเป็นของ rare ซึ่ง หายากไม่มีผลิตมาอีกแล้วนะครับทำให้ราคามันถูกดันขึ้นไปสูงเรื่อยๆอย่างเช่นเจ้าหนูโยซึบะ ตัวนี้นะครับ ตอนผลิตออกมาเนี่ย ราคาอยู่ที่ 1,900 หรือ 1,950 บาทประมาณนี้ ตอนที่เป็นมือหนึ่งสินค้าใหม่เลยนะครับ ตอนนั้นผมก็นำเข้ามาขาย นะครับ ราคาอยู่ประมาณเท่านี้เอง ปัจจุบันเนี่ยถ้าเป็นตัวมือหนึ่งนะครับ ยังไม่ถูกแกะมาเลยนะครับ ราคาอยู่ประมาณ 4,000 ขึ้น มูลค่ามันเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ เมื่อผ่านระยะเวลาไปแล้ว มันกลายเป็นของหายาก คนนิยมเล่นกัน นะครับ หรือ เจ้าตัว Spider-Man เป็นงาน Egg Attack นะครับ Spider-Man Egg ตัวนี้เนี่ยสมัยก่อนราคา ออกมาประมาณสัก 2,000 กว่าบาทนะครับ ปัจจุบันถ้าเป็นมือหนึ่งเนี่ยดันขึ้นไปถึงประมาณ 7-8,000 บาท นะครับ ซึ่งถ้าเป็นมือ 2 ก็ยังอยู่ราคาประมาณ 3-4,000 4,000 กว่าบาทขึ้นไปนะครับ ซึ่งราคามันแพงขึ้นไปเยอะมูลค่าเทียบกันแล้วแตกต่างกันมาก ในขณะที่ถ้าเป็นสินค้าของก๊อปเราซื้อมาเป็นตัวก๊อปมาเล่นนะครับ มันไม่มีราคานะครับในการจะขายต่อ เวลาขายต่อมันก็ เหมือนเป็นเศษซาก หรือราคามันก็หมดไป เพราะว่าซื้อมามันก็ราคาถูกนะครับ 400-500 บาท เล่นจบก็ ขายต่อไม่ได้ ไม่มีมูลค่า แต่ก็ใช่ว่างานก๊อปทุกตัวทุกค่าย มันจะห่วยไปหมดนะครับ มันมีงานก๊อปที่มันทำออกมาแล้วคุณภาพพอใช้ได้ก็อยู่หลายรุ่นหลายตัวเหมือนกันนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียกว่ามันไปตามราคาของมันนะครับ ราคางานก๊อปเนี่ยมันถูกกว่าเยอะนะครับ คุณภาพงานหรือคุณภาพของการทำออกมาผลิตออกมาเนี่ยวัตถุดิบที่ใช้มันก็ต้องลดต้นทุนให้ต่ำลงตามราคาของมันไปด้วย เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราชั่งใจนะครับ บางตัวงานก๊อปพอเล่นได้ พอใช้ได้ก็มี นะครับ เราจ่ายเงินในราคาที่ย่อมเยาถูกกว่าถึง 3 เท่าเนี่ยแล้วเราพอจะเล่นกับมันได้ในระดับหนึ่ง หลายคนก็ตัดสินใจเลือกงานก๊อป สุดท้ายนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ในการจะตัดสินใจซื้อโมเดล figure แบบของแท้หรือของก๊อป นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ